สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเจอกับซิ่งไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรามีรถที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ เป็นรถที่เรียกว่าสภาพใหม่เหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประหยัดกว่าตอนออกรถใหม่เนี่ยไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยนะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan Navara นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสาม นะครับเป็นออปชั่นตัว V นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองจุดสาม เทอร์โบคู่ด้วยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่มีในเฉพาะตัว Navara ที่เป็นตัว Calibre เท่านั้นเองนะครับผมออปชันเนี่ยบอกได้เลยนะครับน้องๆของรถสไตล์ เอส ยู วี เพราะว่าจัดเต็มมาให้มากเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูสภาพของเจ้าคันนี้กันดีกว่า มาเริ่มกันที่ไฟหน้ากันเลยนะกันนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ Dual Quad Eye นะครับแบบ แอล อี ดี นะครับผมมาแบบสี่ลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับกระจังนะครับกระจังตัวใหม่นะครับตัวนี้จะเรียกว่ากระจัง Interlock นะครับผมเท่ๆดุดันแบบนี้นะครับ ชุดแต่งนะครับมีมาให้รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะครับผม ตัวติดด้านข้างเพิ่มความดุดันนะครับตรง แก้มหน้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับอันนี้อยู่ด้านหน้ากระจกนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับมีมาให้นะครับ ปุ่ม Keyless Go นะครับก็จะมีมาให้เช่นกันนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับคันนี้นะครับจะตกแต่งหลังคามาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมใช้งานบรรทุกได้เลยยาวๆเลยนะครับผม นี่เท่ๆแบบนี้นะครับพร้อมกับชุดแต่งนี่นะครับฝาท้ายดูบึกบึนแบบนี้กันชนหลังนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดระยะมาให้ถึงสี่จุดเลยนะครับ สำหรับหลังคารุ่นนี้นะครับบอกเลยเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการเปียกน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นหลังคาทึบนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านในดีกว่าครับผม มาตามมาครับผม สำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเปิดให้ดูกันอย่างชัดเจนนะครับผม มีแม็กไลเนอร์มาให้นะครับแล้วก็ บอกเลยนะครับเจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างรักษาเลยนะครับตัวแม็กไลเนอร์ไม่มีช้ำนะครับสภาพบอกได้เลยเอาไปเนี่ยคุณลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับจะเอาไปบรรทุกหรือว่าจะไปใส่เสื้อผ้าใส่ลังที่ไม่ต้องการการเปียกน้ำเนี่ยหลังคาแบบนี้ตอบโจทย์มากๆเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับผม เราเข้ามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Navara คันนี้ดีกว่าครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยบอกได้เลยนะครับจัดเต็มแน่นๆเลยนะครับมาเริ่มกันที่เบาะเลยนะครับตัวเบาะนะครับสำหรับรุ่น V เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับลายลวดลายสปอร์ตแบบนี้นะครับเท่ๆนะครับมาให้แล้วก็จะมีตัวปรับเบาะไฟฟ้านะครับซึ่งตัวนี้จะมีมาในเฉพาะรุ่น V นะครับผมปรับเป็นเบาะไฟฟ้าให้ในของเบาะคนนั่งนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับใช้น้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ หมื่น กับ เก้าพัน กิโล เรียกว่าใช้ไปยาวๆ รถอยู่ในระยะรับประกันจากนิสสันมอเตอร์เลยนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ มาพร้อมกับ multifunction นะครับ cruise control cruise control นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมด้านซ้ายนะครับจะปรับเสียงเพิ่มเสียงของวิทยุ แล้วก็เป็นตัวปรับฟังก์ชันที่หน้าจอต่างๆนะครับ อธิบายฟังก์ชันของรุ่นนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมฟังก์ชันนะครับมีทั้งหมดช่วยขับขี่นะครับผมมีระบบเบรกฉุกเฉินนะครับระบบช่วยจอดรถ ระบบแจ้งเตือนเมื่อเราเหนื่อยล้าด้วยนะครับผมแหมก็เรียกว่าอย่างกับรถเก๋งเลยนะครับผมหน้าจอนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอของเจ้าตัวนี้ดีกว่า หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็ Android Auto ได้นะครับอ่าเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับจะมีกล้องรอบคันปรากฏขึ้นมาให้เลยนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานได้สะดวกสบายแอร์นะครับจะเป็นแอร์ออโต้แบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแจ้งเตือนวัตถุด้านหลังนะครับผมแล้วก็ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีมาให้ครบนะครับผม เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบเจ็ด speed นะครับ มาพร้อมกับระบบฟังก์ชันต่างๆที่เหมือนอารมณ์เล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้านนี้นะครับผม โอเคช่องใส่แก้วน้ำก็มีมาให้พอสมควรนะครับผม นี่นะครับ สายเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็น Type A Type C นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับแคปเปิดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับตัวเบาะด้านหลังก็มีเบาะมาให้แล้วพร้อมกับตัวนี้ครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับจะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับผู้โดยสารด้านหลังนั่งก็เรียกว่าเย็นชั่ว เย็นฉ่ำทั่วกันทั้งคันแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะครับ body ว่ารถมีชนอะไรกันมาบ้างไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูในส่วนของ body ด้านหน้ากันดีกว่าครับตอนนี้นะครับรถที่เรานำมารีวิวนะครับเพิ่งเข้ามานะครับอาจจะมีคราบเลอะบ้างนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ คานหน้านะครับเดิมๆนะครับไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ น็อตแก้มฝากระโปรงนะครับต่างๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับซีลเดินเรียบจากศูนย์เนี่ยมีมาให้ปกตินะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับที่ควรจะมีมาจากศูนย์นะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับผมนี่เลยครับ อ่าด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย นะครับก็เครื่องยนต์นะครับจะเป็น สองจุดสาม นะครับตัวนี้เนี่ยจะได้ตัวเทอร์โบคู่นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับก็เรียกว่าได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผม โอเค ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ใครที่อยากทราบราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Navara นะครับ สองจุดสาม วี Calibre Gear Auto คันนี้นะครับจดทับราคาเขาเนี่ยจำหน่ายเอาไว้ถึง แปดแสนห้าหมื่นกับเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับคุณลูกค้าเป็นมือ สอง แล้วนะครับ ราคาประหยัดไป สองแสนกว่าบาทนะครับ เราจำหน่ายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นกับห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีฟรีดอกเบี้ยให้นะครับสูงสุดถึง สิบสอง เดือนนะครับ หรือลูกค้าจะเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าปรึกษาซิ่งได้เลยนะครับผม ใครที่สนใจคันนี้นะครับ โทรหาซิ่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบโทรมาได้เลย คันนี้สภาพแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของซิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆ วันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ